สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซลเอนะครับผมมิตซูกวงไถ่มอเตอร์เซลนะครับอยู่ที่บางนาตราดกม 13 นะครับผมวันนี้นะครับ เป็นการคลิปแรกครับเปิดช่องใหม่ครับผมเป็นช่องสถานีมิตซูนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เคยติดตามผมมาจากช่องเอสเตตัสก็สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ช่องนี้ได้ครับเพื่อเป็นแรงใจให้น้องในทีมงานด้วยครับปกติแล้วเนี่ยครับ นี่จะเป็นของช่องของน้องแจ็คนะครับผมของเซลล์เราเองนะครับแต่ว่าผมมาเปิดช่องให้เป็นพิธีกรให้ชั่วคราวนะครับช่วยในการเปิดช่องนะครับผมยังไงก็ช่วยให้แรงใจด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมมากดติดตามให้น้องเขาด้วยนะครับ ก็จะมีเบอร์ติดต่อให้ผมจะขึ้นไปด้านหน้าตรงนี้นะครับผมสำหรับเบอร์น้องแจ็คนะครับสามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดต่างๆแต่ละรุ่นได้นะครับผมวันนี้ผมจะพามาแนะนำตัว PAJERO Sport ครับผมตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เป็นตัวท็อปสีขาวคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,484,000 บาทนะครับผมคันนี้ถือว่าแต่งมาก็ถือว่าจัดเต็มสุดนะครับผมจะพามาชมว่าการแต่งเต็มจัดแต่งเต็มแบบนี้ครับไม่มีส่วนลดเนี่ยลูกค้าคุ้มค่าไหมครับแล้วก็ได้ชุดแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมจะเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า ตรงฝากระโปรงด้านบนครับเป็นตัวอักษร PAJERO Sport สีดำนะครับผมควบคู่กับการทำตัวสีกระจังหน้าสีดำเงาตรงนี้นะครับ มันมีให้เลือกทั้งสีดำเงาและดำด้านนะมันมีแบบทำสีแล้วก็ wrap สติกเกอร์นะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนแบบว่าต้องการแบบว่าเฮ้ยเผื่อเบื่ออยากได้สีเดิมก็ทำการ wrap ก็ได้นะครับสามารถลอกทิ้งได้ผมแล้วก็เป็นสีเงินเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผม ตัวคิ้วนะครับผม Advanced Dynamic Shield ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำการหุ้มสติกเกอร์มาให้ลูกค้าเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็เป็นการ wrap ไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนี้ด้วยนะครับให้เป็นสีชานะครับมันจะได้ความสปอร์ตแล้วก็รับกับตัวกระจังหน้าครับผมรับกับคิ้วนี้ด้วยว่า ความลงตัวนะครับจะได้ความเข้มความหล่อขึ้นเยอะเลยครับผมควบคู่กับตัวสเกิร์ตด้านหน้าตัวนี้นะครับผมของ Rider M นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งชุดที่บอกเลยว่าขายดีมากๆครับผมชุดนี้ถือว่าแต่งแล้วมันได้สปอร์ตแล้วก็ดูเขาเรียกว่าไฮดูแบบว่าดูสปอร์ตดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะมี2แบบที่ผมขายค่อนข้างที่ว่าจะขายดีนะครับติดตั้งให้ลูกค้าไปด้านบนตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้รีวิวอีกหนึ่งคันนะครับให้ชมกันนะครับผม ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหน้าจะมีไฟ LED ตรงนี้ครับผมให้ทั้งสองฝั่งนะครับมันจะได้ความสปอร์ตแล้วก็ช่วย ส่งแสงสว่างเวลาเราขับกลางคืนจะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับเวลาสตาร์ทรถครับตัวนี้ก็จะติดให้ตลอดนะครับเวลาที่สตาร์ทรถติดเลยนะครับ แล้วก็ จะมีนะครับเพิ่มเติมมาจะเป็นด้านข้างนะครับผมนี่จะเป็นตัวคิ้วล้อขนาด3นิ้วนะครับแบบดำเงานะครับ แล้วก็ออปชั่นต่างๆภายในเดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับผมมาดูที่ด้านข้างก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ สติกเกอร์นะครับสีดำเงานะครับตรงกระจกตรงนี้นะครับมีดำเงาดำด้านให้เลือกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ wrap หลังคาครึ่งท่อนนะครับด้านบนไปหมดเลยนะครับ ควบคู่ตัวคิ้วกันสาดแท้นะครับจากมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับผมตัวนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับรอบๆมาดูอีกทีนะครับว่าการใส่ชุดแต่งแบบนี้จัดเต็มจะมีอะไรบ้างนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีคิ้วล้อขนาด3นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับควบคู่กับตัวกาบด้านข้างนะครับ กาบด้านข้างประตูนะครับจะเป็นการกันรอยกันโคลนต่างๆมันจะได้ความสปอร์ตนะครับ ดูมีมิติยิ่งขึ้นนะครับตัวครอบบันไดนะครับมันจะเพิ่มความสปอร์ตดูเข้มนะครับเข้ากับตัวกาบด้านข้างแล้วก็เข้ากับสเกิร์ตชิ้นนี้ไปเลยนะครับผมแต่ว่าท่านไหนที่ไม่ต้องการนะครับกาบด้านข้างหรือว่าไม่ชอบครอบบันไดก็สามารถเปลี่ยนเป็นส่วนลดเพิ่มเติมมาลดในราคาตัวรถหรือว่าไปช่วยเงินดาวได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีนะครับหุ้มสติกเกอร์ครับสีดำเงานะครับผมตรงนี้นะครับ ตัวครอบกระจกตรงนี้นะครับเคยเป็นสีโครเมียมนะครับสีเงาเงาก็หุ้มเป็นสีดำ wrap นะครับผมหลังคานะครับครึ่งท่อนนะครับตัวนี้นะครับ ถือว่ามันจะได้ความสปอร์ตครับแนว Edition นะครับผมครับคล้ายๆกับตัว Elite นะครับผมคล้ายๆกับตัว Elite ของเรานะครับที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ มือดึงเปิดนะครับตัวนี้นะครับก็หุ้มสติกเกอร์เป็นสีดำเงามาให้ลูกค้านะครับ ควบคู่กับตัวรองมือเปิดลาย Kevlar จากมิตซูบิชิมอเตอร์ตรงนี้ครับได้ความสปอร์ตนะครับสวยหรูนะครับตัวนี้ก็กันรอยเล็บและกันรอยขีดข่วนต่างๆให้ตัวรถเราได้นะครับถือว่า safe ได้ดีนะครับหรือว่ามีแบบโครเมียมนะครับของยี่ห้อฟิตก็สามารถแจ้งมาได้ลูกค้าต้องการแบบไหนครับอยู่ในออปชั่นในการตกแต่งแถมของทีมงานเราอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้วจะมีการนี่ครับ หุ้มนะครับผมคิ้วกระจกตรงนี้นะครับคิ้วประตูนะครับ ตรงนี้นะครับยิงยาวถึงด้านหลังครับ ตัวนี้ก็หุ้มเป็นสีดำด้านมานะครับ มันก็จะรับกับตัวการแรปหลังคามานะครับว่ามันจะเป็นในแนวทางเดียวกันเลยครับมันจะได้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับแต่ท่านไหนที่ไม่ต้องการก็แจ้งได้ครับสามารถตัดออกมาได้นะครับเพราะว่าแถมให้ฟรีนะครับตัวนี้นะครับ ดูแล้วมันสปอร์ตเลยทำให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปนะครับถ้าปกติเนี่ยจะไม่เคยแถมนะครับแต่ว่าพักหลังเนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างที่จะเข้าแล้วก็มันจะได้ความสปอร์ตมากเลย เป็นการแถมเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะครับ ก็เนี่ยครับชุดแต่งต่างๆนะครับมันได้ความสวยแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะครับผมส่วนออปชั่นภายในนะครับ จะมาดูนะครับความคุ้มค่านะครับผม ที่ผมบอกว่า แบบแต่งเต็มนะครับมันจะได้อะไรไปบ้างนะครับ นี่เลยครับ Scuff plate นะครับด้านหน้าแบบไฟ LED นะครับเรืองแสงก็เป็นตัวหนังสือ PAJERO SPORT นะครับเวลาเปิดประตูก็จะมีแสงสว่างออกมาในเวลากลางคืนนะครับผม เพิ่มเติมด้วยชุดพรมนะครับ 5D ตรงนี้นะครับ เป็นแบบเข้ารูปนะครับ ถือว่าสวยงามสปอร์ตนะครับผมมีแบบเรียบมีแบบตารางแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้แจ้งได้เลยนะครับ นี่นะครับผมจัดให้แบบนี้เลยครับเซตนี้นะครับผมนะครับ ออปชั่นภายในสำหรับรุ่นนี้ก็ปกตินะครับ ไม่มีพิเศษอะไรนะครับ เป็นตัว GT Premium กับเครื่อง2ล้อครับแน่นอนครับว่าได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับผมปรับได้8ทิศทางนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้8 speed พร้อมด้วย sport mode นะครับผม แล้วก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกออโต้โฮนะครับ มีครบพร้อมอยู่แล้วนะครับผมหน้าจอด้านหน้าขนาด8นิ้วนะครับแบบ touch screen นะครับ เชื่อมต่อนะครับ บลูทูธดูหนังฟังเพลงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้หมดนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ตัวผมเองยังแถมเป็นสาย HDMI Wi-Fi dongle ด้วยครับเอาไว้เชื่อมต่อได้ทั้งจอด้านหลังเพดานด้านหลังครับแล้วก็จอด้านหน้านะครับผมยังแถมสายให้อยู่นะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับครบครันหมดอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ กล้องมองภาพรอบคัน cruise control นะครับผมแบบแปรผันนะครับ กุญแจ push start นะครับ ควบคุมกระจกด้านข้างนะครับผมระบบเซ็นเซอร์นะครับเตือนการชนด้านรอบคันตัวนี้นะครับด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดก็จะควบคุมในจุดนี้สามารถปิดเปิดได้นะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับผมนี่ครับในระดับที่รถใช้ความเร็วต่ำไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับก็สามารถปิดเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับผมออปชั่นต่างๆก็มีรีวิวไว้บ้างแล้วก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆในช่องของ เอสเตตัส ได้นะครับผมอันนี้ผมมารีวิวในช่องกับตัวช่องของสถานีมิตซูนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามให้น้องไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นการช่องที่เขาเรียกว่าผมจะมาเหมือนกับว่าแชร์นะครับผมเพื่อ ให้ลูกค้ามีทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับผมออกรถปาเจโร่นะครับถ้าออกรถกับ ช่องสถานีมิตซูนะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้แน่นอนนะครับสำหรับการเปิดช่องใหม่แบบนี้นะครับ ตรงเพดานนะครับผมตัวนี้ก็เนี่ยครับผมจอเพดานนะครับตอนนี้ก็มีติดตั้งให้สำหรับตัว GT Premium กับเครื่อง2ล้ออยู่แล้วครับพร้อมสาย HDMI Wi-Fi dongle ที่ผมแถมให้อยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งมิตซูบิชิเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยแถมฟรีตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วครับแต่ว่าทางผมยังจัดโปรโมชั่นแถมให้ลูกค้าอยู่นะครับพร้อมด้วยชุดพรมแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งแบบนี้นะครับครบแน่นอนครับถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ อย่าพลาดเลยครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาตัว PAJERO SPORT อยู่นะครับผม จะพามาชมโดยรอบเลยครับว่าความสวยสปอร์ตแบบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผม เห็นไหมครับว่าด้านหลังนะครับ เป็นนะครับ ชุดแต่งของ Rider M นะครับนี่นะครับ มันได้ความสปอร์ตนะครับผมสไตล์นะครับท่อกลมคู่แบบนี้นะครับทั้งสองบันทั้งสองข้างนะครับผมตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ คาดเอวด้านหลังนะครับหุ้มเป็นสีดำเงานะครับพร้อมด้วยตัวอักษร PAJERO Sport แบบนี้ด้วย เหมือนกับที่ติดฝากระโปรงด้านหน้านะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับเรามาติดตั้งเพิ่มเติมด้านหลังให้มันดูสปอร์ตและดูความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าสปอยเลอร์ด้านหลังแล้วก็ตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามก็หุ้มเป็นสีดำให้ด้วยนะครับ งานทุกชิ้นมีการรับประกันนะครับผมไม่ต้องกลัวว่า เราแต่งไปแล้วครับจะทิ้งลูกค้าเลยนะครับสามารถมีปัญหาสามารถแจ้งนะครับมาโดยตรงได้ที่ผมหรือว่า ทางช่องทางเราได้หรือว่าแจ้งทางเซลล์แจ็คได้เลยนะครับว่าของพี่มีปัญหาตรงนี้ครับสามารถกลับมาแก้ไขได้เพราะเรารับประกันชิ้นงานให้ลูกค้าทุกชิ้นนะครับเห็นไหมครับว่าชุดพรมนะครับ 6D ก็จะปูให้เต็มแบบนี้นะครับซึ่งขนาดรุ่นนี้นะครับผมจะไม่มีตัวยางอะไหล่มานะครับ นี่เราก็เพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวล้อแม็กตัวนี้นะครับในโปรโมชั่นของผมเนี่ย ไม่ได้แถมนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการก็คือสั่งซื้อเพิ่มได้ครับในราคาพิเศษนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ล้อแม็กแบบนี้นะครับ ทรงเดียวกับที่เราได้มาจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อแม็กนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งแค่ล้อแม็กแล้วก็ชุดโซ่นะครับ ชุดเขาเรียกว่า บล็อกของเขาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับก็ราคารวมอยู่ที่ประมาณ 4,600 บาทนะครับผมไม่รวมยางนะครับ นี้ลูกค้าก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับในกรณีที่ ต้องการแบบว่าจะเอาไป เขาเรียกว่าเอาไว้ save นะครับผมหาแค่ซื้อตัวยางเปอร์เซ็นต์ด้านนอกมาใช้ชั่วคราวได้นะครับราคาจะถูกกว่านะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมหรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมยังไงก็ไม่เอาชุดแต่งตรงไหนก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวชุดล้ออะไหล่ตรงนี้ได้นะครับผมเน้นว่ายังไม่มียางนะครับ 4,600 ไม่รวมยางครับจะเป็นแค่ชุดโซ่เฟืองแล้วก็ตัวล้อแม็กเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม คันนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับพร้อมกับเซ็นเซอร์เตะด้านหลังนะครับ นี่เลยครับ ครบครันแน่นอนครับชุดแต่งบอกว่าจัดเต็มแน่นอนครับถ้าลูกค้าเลือกในแบบโปร จัดเต็มแบบนี้นะครับ นะครับว่ามันจะได้ความสวยสปอร์ตลงตัวนะครับ สำหรับชุดแต่งแบบนี้แบบจัดเต็มนะครับ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้านะครับถ้ามองแล้วว่าไม่คุ้มนะครับอันนี้เราไม่ได้บังคับมาลูกค้าครับ เราถึงตัวผมเองเนี่ยแล้วก็น้องแจ็คเนี่ยครับจะขายตามโปรโมชั่นที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะครับแนะนำลูกค้าในทางที่ดีที่สุดนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการจุดไหนก็มาคุยกันได้นะครับ อยากตัดจุดนี้นะครับออกนะครับเอาไว้เป็นส่วนลดหรือว่าไม่อยากได้กาบข้างนะครับไม่อยากได้ตัวข้อบันไดนะครับต้องการเป็นตัวชุดล้ออะไหล่แทนก็มาคุยกันได้ครับจัดให้ได้หมดนะครับ อย่าลืมนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ นะครับกดไปเลยครับกดติดตามไปเลยดีกว่านะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับตัวนี้กำลังเปิดช่องใหม่นะครับคุณได้ส่วนลดพิเศษหรือว่าได้ของแถมพิเศษแน่นอนนะครับ สำหรับกลุ่มลูกค้านะครับที่แบบว่าไม่ต้องการชุดแต่งไม่ต้องการแต่งเต็มนะครับก็บอกได้เลยครับแจ้งได้เลยนะครับ เรามีพิเศษให้นะครับอีกหนึ่งชิ้นแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันว่าลูกค้าอยากได้อะไรนะครับ นี่นะครับ ผมจัดพิเศษให้เลยนะครับเป็นคนตกแต่งให้น้องเขาเหมือนกันครับเพราะว่าช่องนี้นะครับก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมมาดูแลนะครับเพียงแค่ว่าแชร์ลูกค้าออกไปนะครับ ผมดูแลคนเดียวไม่ไหวนะครับผมต้องให้น้องมาช่วยดูแลนะครับการโปรโมทการ present ต่างๆการรีวิวต่างๆก็จะมีผมเข้ามา แจมด้วยกับทุกคลิปแน่นอนนะครับผมแต่โดยส่วนมากก็น่าจะเป็นผมนะครับที่คอยดูแลช่องทางนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ อยากได้สไตล์แบบไหนนะครับสเกิร์ตด้านหน้าแบบไหนมาคุยกันเลยนะครับผมอยากได้ wrap ไฟหรือว่าไม่ต้องการ wrap ไฟไม่อยาก wrap ตัวคิ้ว Advanced Dynamic ด้านหน้าก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ว่ามาสปอร์ตนะครับผมมีอย่างไฟ LED ด้านหน้าเนี่ยครับถ้าเวลาสตาร์ทรถเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะครับตัวนี้ครับยังขาดตัวราวหลังคานะครับผมที่รอติดตั้งนะครับก็พร้อมส่งมอบในวันที่19นี้นะครับคันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ 100% นะครับสีแห้งเรียบร้อยเหลือมาประกอบไปนิดหน่อยก็ จบแน่นอนแล้วครับเพราะว่าชุดพรมผมเพิ่งปูให้ลูกค้าเองนะครับเมื่อเช้านี้นะครับสั่งพิเศษมาให้เลยนะครับ มีสีมากมายให้เลือกนะครับ นี่นะครับก็อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับสไตล์การแต่งรถแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว PAJERO Sport นะครับผมไททันนะครับ สี่ประตูแคปนะครับผมรถเก๋งแอททามิลานะครับ ต้องการแต่งเต็มแบบนี้หรือว่าต้องการใช้งบประมาณเท่าไหร่มาพูดคุยกันเลยนะครับการแต่งเต็มออปชั่นแบบนี้จะไม่มีส่วนลดให้ลูกค้านะครับผมฟรีทุกอย่างนะครับผมตามเงื่อนไขนะครับตามที่ผมรีวิวไปแบบนี้เลยครับเพียงแค่ว่าคุณไม่อยากได้จุดไหนมาคุยกันเลยครับ จะตัดออกไปมาเป็นส่วนลดให้ลูกค้านะครับคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับนะครับทุกท่านที่เคย หรือว่ามาดูช่องนี้เป็นช่องแรกนะครับก็สามารถไปติดตามผมได้เพิ่มเติมจากช่อง A Status นะครับผมสามารถค้นหาได้เลยนะครับมีการตกแต่ง PAJERO Sport นะครับหลายสีหลายแบบหลายสไตล์นะครับให้ท่านได้ชมกันนะผมหรือว่าจะเป็นตัวไททันนะครับต่างๆนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับผมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบนะผมคลิปแบบนี้ครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ให้ช่องสถานีมิตซูด้วยนะครับผมเป็นช่องน้องใหม่นะครับผมอีกช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ผม ID Line นะครับทิ้งไว้ใต้คลิปผมจะขึ้นไปด้านหน้านี้ก่อนเลยครับแล้วก็ใต้คลิปนี้สามารถกดไปดูได้ครับจะมีทั้งเบอร์ติดต่อของน้องแจ็คแล้วก็ของ A ของผมเองนะครับสามารถโทรแล้วก็ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับผมอยากได้รถสไตล์แบบไหนนะครับตกแต่งยังไง อยากได้ส่วนลดแบบไหนนะครับ หรือว่าอยากได้แต่งสไตล์ไหนก็มาพูดคุยกันได้ครับผมมีทั้งรถเก๋งนะครับรถกระบะนะครับผมมีพร้อมตกแต่งให้พร้อมเลยครับยังไงก็ลองมาพูดคุยกันก่อนนะครับผมท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีรถแต่งหล่อๆสวยๆมาให้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ